โห iPhone 13เหรอคะ สวยจังเลยค่ะ
ไหนอะ ไม่เห็นจะหาเจอเลย เฮน เธอเป็นคนเอาโทรศัพท์ฉันไปใช่ไหม
เปล่านะคะพี่นุ้ย หนูไม่ได้เอาไปค่ะ
นี่ไงโทรศัพท์ฉัน ไหนเธอบอกว่าเธอไม่ได้เอาไปแล้วมันอยู่ในกระเป๋าเธอได้ยังไง
เฮนเข้ามาข้างในก่อน
โห บ้านพี่อาร์ตนี้ทั้งสวย ทั้งใหญ่เลยนะคะ น่าจะแพงน่าดูเลย
ก็พอได้แหละน้อง มีเงินก็ซื้อบ้านทิ้งไว้ ตอนเราไม่อยู่เนี่ยเราก็ปล่อยเช่าได้
ค่ะ
ไปเราไปข้างในบ้านกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
พี่อาร์ต ไหนพี่บอกว่าพี่รีบไปประชุมไง
พี่แวะรับน้องสาวพี่ก่อนน่ะ เออพี่ลืมบอกไป เดี๋ยวเฮนเขาจะมาอยู่กับเราสัก2-3 อาทิตย์นะ เฮนเขาว่างงานน่ะ ก็เลยจะมาขอช่วยงานเราสักพัก
อะไรอ่ะพี่ แล้วทำไมพี่ไม่บอกกันก่อนอ่ะบ้านเรามันมีหลายห้องก็จริงแต่เรามีเตียงแค่เตียงเดียวนะจะอยู่กันได้ยังไงอ่ะ
โธ่นุ้ย บ้านเราออกจากกว้าง เดี๋ยวให้เฮนเขานอนที่โซฟานี้ก็ได้ พี่ฝากด้วยนะ ตามสบายนะเฮน เดี๋ยวพี่ไปประชุมก่อน
ค่ะ พี่นุ้ยคะ เอากระเป๋าวางตรงไหนได้บ้างคะ
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
ค่ะ เอาวางตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
เออเอาวางไว้ตรงนั้นแหละ
พี่นุ้ยคะ นี่ต้มข่าไก่ผัดหน่อใส่วุ้นเส้น ของโปรดพี่อาร์ตเขาค่ะ หนูซื้อมาฝาก นี่ค่ะ
อี แกจะเอามาใกล้หน้าฉันทำไมเนี่ย หน่อเนี่ยเหม็นก็เหม็น เดี๋ยวเพื่อนฉันจะมาที่บ้าน มันจะเหม็นคุ้งบ้านไปหมดไหมเนี่ย เอาไปไว้ตรงโน้นเลยไป
ค่ะ
นี่ แกอย่าเอาไปใส่ในตู้เย็นนะ เดี๋ยวตู้เย็นฉันก็เหม็นหมด
ค่ะพี่นุ้ย
เข้ามาเลยจ้า
โห บ้านแกนี่ใหญ่แล้วก็สวยมากเลยนะ
เป็นไงล่ะ สวยไหม
กว้างมากเลยอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเมากันตรงโซฟาดีกว่า
อืม
มาเลยจ้ะ ดาว เดี๋ยวแกนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ
อืม อืมแก บ้านแกนี่ตกแต่งสวยมากเลยนะ หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ก็7 หลักอะแก
เป็นล้านเลยเหรอ
อืม เฮน เฮน
ค่ะ
ไปเอาน้ำกับผลไม้มาเสิร์ฟให้แขกพี่หน่อยสิ
ได้ค่ะ
เออแก แล้วนี่แกเป็นไงบ้างเนี่ย
สบายดี ช่วงเนี้ยฉันก็เที่ยวอย่างเดียวเลย
แหม ถึงว่าล่ะ มีรูปลงไอจีเต็มไปหมดเลยนะ เออ นี่ แล้วแฟนแกอะเป็นยังไงบ้าง
ไอ้ลายนั้นน่ะเหรอ ทำแต่งงานไม่ค่อยว่างหรอก ฉันก็เลยมาหาแกเนี่ยไงเหงาๆอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิเนาะ
เฮ้ย นี่ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเหรอแก
ใช่ iPhone 13 เลยนะแก สวยปะ
อุ้ยเปลี่ยนใหม่อีกละ ช่วยขอดูหน่อยสิแก
มะม่วงค่ะ
แก กินมะม่วงกัน
โอ้ iPhone 13เหรอคะ สวยจังเลยค่ะ
เฮน ไปแพ็คของให้พี่ตรงนู้นไป
ค่ะพี่นุ้ย
ใครอะแก ฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย
คนใช้ใหม่นะแก เพิ่งรับเข้ามา นี่เริ่มงานวันนี้วันแรกนะเนี่ย
โห เดี๋ยวนี้มีคนใช้ด้วยเหรอเนี่ย
ก็ เอามาช่วยแพ็คของนี่แหละแก
ดีจังเลยอะ
มามามากินมะม่วงกันดีกว่า
เอ้ย เดี๋ยวก่อนแก ฉันขอถ่ายลง story หน่อยได้ไหม
เอาสิ
แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะทุกคน ดูสิวันนี้เราอยู่กับใคร
Hi
นุ้ยจ้ะ วันนี้มาเที่ยวบ้านใหม่ของนาง บ้านใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เขามีคนใช้ด้วยนะ ค่าตกแต่งบ้านเนี่ย ราคา7 หลักนะคะ สุดยอดไปเลย เป็นไงคุณนาย
ว่างๆอ่ะแวะมาเที่ยวได้นะคะ
มะม่วงม่วง
ทานมะม่วงด้วยกันไหมคะ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแก เดี๋ยวฉันออกไปส่ง ฉันจะออกไปเอาของพอดีนะ
อืม ไว้เจอกันนะ
อืม ไว้เดี๋ยวแกก็แวะมามองกับฉันใหม่นะ
โอเค เดี๋ยวไลน์หา
บ๊ายบาย
พี่นุ้ยคะ เดี๋ยวหนูช่วยยกของค่ะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวของฉันเสียหายหมด
เออ แต่ของมันเยอะนะคะพี่
ฉันบอกว่าไม่ต้อง ก็คือไม่ต้องไง
หนูไม่ทำหล่นหรอกค่ะ มาค่ะ
ถ้างั้นอ่ะ แกก็ช่วยปิดรถให้ฉันละกัน รีบๆหน่อยสิ ของมันหนักเนี่ย
เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
อยากช่วยนักใช่ไหม ได้ งั้นก็ช่วยจัดของทั้งหมดนี้ให้ฉันเลย
ได้ค่ะพี่
ด่วนเลย เอ้า โทรศัพท์อยู่ไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่มี อยู่ไหนวะ เห็น แกเห็นโทรศัพท์ฉันไหม
ไม่เห็นนะคะพี่นุ้ย
ฉันเอาวางไว้บนโต๊ะตรงโซฟา แกจะไม่เห็นได้ไง
เกิดอะไรขึ้นเหรอนุ้ย
พี่อาร์ต โทรศัพท์ฉันหายอ่ะ
อ้าว แล้วหาดีๆหรือยังอ่ะ
ฉันหาแล้ว หาดีเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอ พี่อาร์ต พี่ลองโทรให้หน่อยสิ
โทรติดนะแต่ไม่มีใครรับสายเลย
เอ้า แล้วมันจะหายไปไหนอ่ะ
ลองหาดูดีๆอีกรอบไหม เผื่อเจอ
ไหนอะ ไม่เห็นจะหาเจอเลย
โอ้ iPhone 13เหรอคะ สวยจังเลยค่ะ
เฮน เธอเป็นคนเอาโทรศัพท์ฉันไปใช่ไหม
เปล่านะคะพี่นุ้ย หนูไม่ได้เอาไปค่ะ
น้องสาวพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย ลองหาดูดีๆอีกรอบไหม
จริงเหรอ ไม่ได้เอาไปใช่ไหม ได้ ถ้าฉันค้นเจอนะ คอยดู
พี่นุ้ย
นี่ไงโทรศัพท์ฉัน ไหนเธอบอกว่าเธอไม่ได้เอาไปแล้วมันอยู่ในกระเป๋าเธอได้ยังไง
พี่นุ้ยดูดีๆก่อนค่ะ
ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันคือโทรศัพท์ฉัน น้ำหน้าแบบเธอจะมีปัญญาซื้อโทรศัพท์แพงๆแบบนี้เหรอ
นุ้ย ลองดูดีๆสิ เครื่องของเธอมันสีดำไม่ใช่หรอ แต่เครื่องนี้มันสีเขียวนะ
เห็นเขา ก็ใช้ iPhone 13 เหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร ถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วกันเนาะ นุ้ย เธอลองคิดดูดีๆอีกรอบสิ เธอลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
อืม
อ๋อ หรือว่าจะเป็นตอนที่พี่นุ้ยไปเอาของที่รถคะ พี่ลืมไว้หรือเปล่า
เออใช่ หนูว่าหนูต้องลืมไว้ตรงหลังรถแน่ๆเลย
นุ้ย คราวหน้าคุณต้องใจเย็นๆกว่านี้หน่อยนะ อีกอย่าง ที่เฮนเขามาอยู่ที่นี่ เพราะเฮนเขาอยากมาช่วยเราจริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาตกงานนะ อีกอย่าง พี่เห็นนะ ว่าเพื่อนของนุ้ยไปลงสตอรี่ ว่าเฮนเขาเป็นคนรับใช้ พี่ไม่ happy เลยนะ ที่เรามีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะเฮนเขาเลยนะ นุ้ย ถ้านุ้ยจะรักพี่ นุ้ยก็ต้องรักครอบครัวพี่ด้วยนะ
เฮน พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่นุ้ย เราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ถ้างั้น เดี๋ยวพี่ช่วยพับผ้าเนาะ
ค่ะ
ครับ